สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เจอครูมารุณนะครับ วันนี้คุณครูจะสอนวิชาภาษาไทย คุณครูจะสอนเรื่องเกี่ยวกับสระเปลี่ยนรูปนะครับ สระเปลี่ยนรูปของเราวันนี้ก็คือสระอัวนะครับ สระอัว เมื่อมีตัวสะกดครับ สระอัวก็จะเปลี่ยนไปแต่คงของเสียงอยู่นะ ยกตัวอย่างเช่น สวย สออัวยอสวย นักเรียนดูนะครับว่าอะไรที่หายไป ตัวที่หายไปก็คืออะไรเอ่ย ก็คือไม้หันนะกาศตัวนี้เรียกว่าไม้หันอากาศนะ ไม้หันอากาศหายไป แต่เวลาเราอ่านออกเสียงเนี่ยเราก็ยังคงออกเสียงสระอัวอยู่นะครับ เสียงยังคงเสียงเหมือนเดิม การแจกลูกเราก็ต้องแจกลูกให้มีสระอัวอยู่นะครับ สวยสออัวยอสวย ต่อไปนะตัวที่สองกวน กวนกออัวนอกวน อะไรที่หายไปครับ ก็คือไม้หันหน้ากาที่อยู่ด้านบนของวอแหวนหายไปเห็นไหมครับ เวลาเขียนจริงๆอ่ะเราจะไม่เขียนไม้หันอากาศนะครับ เวลาเราเขียนเราต้องดูด้วยนะ กวนกออัวนอกวน เวลาแจกลูกก็เหมือนกันนะครับ จะต้องแจกลูกตามนี้ต้องมีสระอัวด้วยครับสุดท้ายครับ รวย รออัวยอรวย รวยเหมือนกันสระอัว ออกเสียงสระอัว แต่เวลาเขียนจริง มีไหมไม้หันอากาศ ไม่มี เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องดูให้ดีนะครับ ถ้านักเรียนทำได้ก็ถือว่าผ่านนะครับ เสร็จแล้วนะ บ๊ายบาย